ครับสวัสดีครับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ และก็คุณผู้ชมด้วยครับ วันนี้อาจารย์จิระก็จะกลับมา อวยพรวันตรุษจีน ให้กับลูกศิษย์ลูกหาและคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับ ตรุษจีนปีนี้เป็นปีหมูคุณที่เกิดปีมะแสงก็จะไม่ค่อยจะมีโชคลาภเท่าไหร่นะครับมันไปชงกับปีหมูนะครับแต่ยังไงมนุษย์เราเนี่ยยังต้องดิ้นรนต่อไปเพราะฉะนั้นฟันฝ่าอุปสรรคไปให้พ้นแล้วก็จะชนะกับใจตัวเองได้ครับถ้าเป็นภาษาจีนก็จะอวยพรว่า过新年新年发财新正如意新年发财恭喜大家好啊，还有那个生意兴隆啊，事事如意，谢谢。